เวลาเราขึ้นชั้นเรียนใหม่นะคะจะเข้าโรงเรียนอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีปฐมนิเทศเนาะ
ถูกต้องครับ
วันนี้นะคะพลังประชารัฐเขาก็ปฐมนิเทศสสใหม่นะคะก็ต้องมีการทำความเข้าใจใดๆกันว่าเอ๊ะเราจะคุยกันทำงานกันอย่างไรอะไรนำโดยพลเอกประวิตร
อืม
วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนี่นะพูดกันเต็มๆนะคะงานเนี่ยก็จัดกันช่วงบ่ายๆนะคะพลเอกประวิตรก็มาด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสก็พูดถึงเรื่องของกรอบการทำงานต่างๆ นานานะคะทีนี้มีบางช่วงบางตอนพลเอกประวิตรบอกว่า ท่านเนี่ยนะ ถึงวันนี้พลังประชารัฐจะเดินหน้าต่อไปและยืนยันว่าจะดูแลพรรคไปตลอดชีวิตของผม
ถึงวันนี้พรรคพลังประชารัฐของเรายังต้องเดินไปข้างหน้า ตามอุดมการณ์ตามเจตจำนงของพรรคที่ต้องการอาสาเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นพรรคของพี่น้องเพื่อเป็นพรรคการเมืองที่มั่นคงและยั่งยืนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งผมขอยืนยันนะครับว่าผมจะดูแลพรรค พลังประชารัฐนี้ไปตลอดชีวิตที่ผมมีชีวิตอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฟังว่าผมจะลาออกหรือว่าไปที่ไหนยังไงผมก็อยู่กับพรรคพลังประชารัฐตลอดไป
น้ำเสียงหนักแน่น
ครับ
มั่นใจนะคะแล้วก็เสียงปรบมือในห้องประชุมเนี่ยคือแบบโอ้โหฟังแล้วมันเหิมนะคะถ้าเราเนี่ยเป็นสมาชิกของพรรคก็รู้สึกว่าเอาล่ะนี่คือหลักของพรรคพลังประชารัฐนะคะแล้วก็พลเอกประวิตรก็บอกว่าหลังจากพิธีเปิดประชุมรัฐสภาพรุ่งนี้3
ครับ
กรกฎาคมก็จะมีการเลือกประธานรองประธานในวันที่14ประธานสภาในวันที่4 กรกฎาคมแล้วก็จะมีการเลือกนายกท่านบอกว่าไม่ว่าผลการจัดตั้งรัฐบาลจะออกมาในรูปแบบใดพลังประชารัฐจะเป็นพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อรับใช้ประชาชนต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้พูดประเด็นนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็บอกว่าเราจะเป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ว่าจะเป็นสสเก่าสสใหม่เราต้องทำงานนะคะแล้วก็จะต้องสร้างผลงานไม่ว่าจะอยู่ในฐานะฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ตาม
ครับ อืม
แล้วก็ให้โอวาทบอกว่าเนี่ยเราต้องมีเอกภาพนะอย่าแบ่งเป็นแก๊งเป็นก๊วนกันเราต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นถึงเรื่องของกระแสการจับขั้วใหม่ทางการเมือง
ใช่ ครับ อืม
ข่าวลือมาตลอดเลยคุณผู้ชมระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐนะคะนักข่าวถามว่ามีสัญญาณอะไรไหมพลเอกประวิตรบอกไม่มีนะไม่ได้มีการพูดคุยกับพรรคการเมืองไหนแต่ว่าข่าวมันมีมาตลอดเลยค่ะท่าน ท่านก็บอกว่าข่าวก็คือข่าวไปฟังกันค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไง ก็ข่าวอะข่าวก็คือข่าว
แล้วมันมีสัญญาณอะไรไหมคะที่
ไม่มี
ว่าท่านจะไปเป็นนายก
ไม่มี
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้มีการคุยกับกลุ่ม
ไม่มี ไม่มี
ขั้วปัจจุบันนี้มีการคุยกันไหมคะ
ไม่มี
เรายังเป็นขั้วเดิม
อะไรนะ
ยังอยู่ในขั้วเดิมจับมือกันในขั้วเดิมรัฐบาลเดิมไหมคะ
ก็มันก็ต้องเสียงข้างมากไปเสียงข้างมากก็ทำไป
แต่หมายถึงว่าในฝั่งของเสียงข้างน้อยอะค่ะเราก็ยังคงจะจับมือในรัฐบาลปัจจุบันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
เรื่องของการจับมือกันนะคะ
ไปไหนวะ
ลุงป้อมค่ะมีข่าว
ขึ้นข้างบนน่ะ
ลุงป้อมค่ะมันมีข่าวเราอะไปจับมือกับเพื่อไทยตลอดเลยอะค่ะ
ก็ไปถามก็ข่าว ข่าวก็คือข่าว
มีความเป็นไปได้
ข่าวก็คือข่าว
แต่ในทางการเมืองเป็นไปได้ไหมคะท่าน
ก็ผมก็บอกไปแล้วว่าพรรคเป็นของผม
เนี่ยนะคะข่าวก็คือข่าวที่บอกว่าเพื่อไทยกับจับมือกับพลังประชารัฐข่าวก็คือข่าวผมก็บอกไปแล้วว่าพรรคเป็นของผมนี่นะคะแล้วก็บอกว่า มีสัญญาณที่ท่านจะเป็นนายกไหมไม่มีวันนี้เนี่ยพูดน้อยในเรื่องไม่มีข่าวก็คือข่าว แล้วก็นักข่าวถามต่อว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์ไหมนะคะ พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ตอบ แล้วก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแข่งไหมตอบว่าไม่รู้ ถ้าต่างขั้วทางการเมืองจะจับมือกันได้ไหมไม่ตอบคำถามแล้วก็ส่ายหน้าเลยนะคะส่วนทิศทางการโหวตประธานสภาเนี่ย พลเอกประวิตรก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีมติออกมาว่าจะโหวตใครนะคือต้องดูความชัดเจนระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลก่อนเขายังไม่เคลียร์กันจบเลยอ่ะเธอ
ใช่ต้องบอกว่านี่เป็นประเด็นที่ยังคงเคลียร์กันไม่จบระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยว่าใครจะนั่งดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ต้องรอวันที่ 4 กรกฎาคมซึ่งก็สอดคล้องกับทางด้านคุณธรรมนัสก็ยืนยันว่า 40 สสของพรรคพลังประชารัฐนั้นจะมีการโหวตประธานสภาไปในทิศทางเดียวกันคุณผู้ชมครับแล้วก็เชื่อว่าทางพรรคเองนั้นจะไม่มีการเสนอชื่อแข่งอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่หวั่นงูเห่าด้วยเพราะว่าตนเองนั้นคือต้นตำรับลิงกินกล้วยนั่นเองนะครับโดยเรื่องนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าคุณผู้ชมครับหลังจากที่จะมีการเสนอชื่อประธานสภาแข่งหรือไม่อย่างไรก็ตามเนี่ยซึ่งทางคุณธรรมนัสก็บอกว่าทางพรรคพลังประชารัฐนั้นเรามีมารยาทและก็หลักการพรรคจะไม่เสนอใครแข่งอย่างเด็ดขาดเมื่อถามต่อว่าหากพรรคร่วมรัฐบาลเดิมมีชื่อชิงประธานสภาจะโหวตให้หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรคเราก็จะดูว่าคนที่จะมาเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัตินั้นมีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใดก็จะโหวตไปในทิศทางเดียวกันนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวก็ถามต่อบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีกระแสข่าวเปลี่ยนขั้วยังมีอยู่แล้วก็มีการคุยกันหรือไม่อย่างไรร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าจากที่คุยกันในกรรมการบริหารพรรคหลักการคงยืนยันเหมือนเดิมว่าเราขอยืนอยู่ในที่ตั้งแบบนิ่งๆดูสถานการณ์วันเลือกประธานสภาก็คือ 4 กรกฎาคมนี้นอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับในช่วงท้ายเนี่ยผู้สื่อข่าวเขาก็ถามแบบนี้บอกว่า การจับมือระหว่างพรรคเพื่อไทยและก็พรรคพลังประชารัฐนั้นจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสเผยบอกว่ายังไม่มีการพูดคุยหรือมีการดีลลับอะไรอย่างที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนตามที่พลเอกประวิตรพูดเลยข่าวก็คือข่าวยังไม่มีข้อเท็จจริงอะไรและที่สำคัญคุณผู้ชมครับประเด็นนี้เนี่ยน่าติดตามเพราะว่าคุณธรรมนัสบอกว่า
ค่ะ
ไม่หวั่นเรื่องงูเห่าแล้วก็อยากให้
อืม
ทุกๆคนเนี่ยได้รู้เป็นตัวอย่างว่าต้องไม่ลืมว่าต้นตำรับลิงกินกล้วยเนี่ยคือตัวร้อยเอกธรรมนัสเองครับ
อืม
ในเรื่องของการเปลี่ยนขั้วการเมืองใช่ไหมครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยที่เราคุยกันใน หมู่พี่น้องคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับ หลักการเรายังยืนยันเหมือนเดิมว่าเราขออยู่ในที่ตั้งนิ่งๆนะครับดูสถานการณ์ในวันที่ 4 ในการเลือกประธานสภา นะครับหลังจากนั้นยังมีเวลา ที่จะนั่งคุยกันนะครับ เน้นว่ายังมีเวลาที่จะนั่งคุยกัน
มัน ถามตรงๆเป็นไปได้ไหมคะระหว่างพลังประชารัฐกับเพื่อไทยอะค่ะ
คือในณเวลานี้ยังไม่มีการคุยกันหรือมีดีลลับอะไรอย่างที่เป็นข่าว นะครับอย่างที่ท่านหัวหน้าพูดข่าวก็คือข่าวนะครับแต่ข้อเท็จจริงยังไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ
แต่ทำไมถึงกระแสมันออกมาแบบนี้ตลอดเวลาคะมันมีนัยยะหรือว่ามันมีเกมการเมืองที่เดินอยู่ ใต้ ข้างล่าง
นึกเสียว่าณเวลานี้เรากำลังดูซีรีส์เกาหลีกับดูลิเกอยู่นะอย่าไปคิดมาก
ที่นั้นหลายคนก็พูดว่าสองพาแตก ว่ามัน
ไม่มีหรอกครับไม่มีครับไม่มี
อนาคตมันจะ
อย่าลืมว่าต้นตำรับ ลิงกินกล้วยคือผมนะ ไม่มีหรอกครับมีแต่ข่าว
แซวตัวเองเลยนะคะไม่ต้องให้ใครแซวเนี่ยเล่นตัวเองก่อน
ครับ
ทีนี้นะคะในเรื่องของการโหวตประธานสภาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ตามที่พลเอกประวิตรบอกว่าเราเนี่ยจะโหวตในทิศทางเดียวกันแล้วก็จะดูหน้างานในวันที่ 4 กรกฎาคมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็นฝั่งเพื่อไทยหรือก้าวไกลหรือยังไงเพราะเขาคุยกันยังไม่จบเนี่ยนะคะ
ครับ
จะมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยนะคะที่พรรคก้าวไกลเนี่ย